เกษตรกรชง ครม. 7 พฤศจิกายนนี้ พักหนี้สหกรณ์ พ่วงมาตรการสินเชื่อช่วยชาวนา ฟังรายละเอียดในคลิป เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมา นายธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรกรและสหกรณ์ เปิดเผยว่าขณะนี้ได้สั่งการให้กรมส่งเสริมสหกรณ์สำรวจข้อมูลหนี้สินของสมาชิกสหกรณ์การเกษตร และกลุ่มเกษตรกร เพื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีในวันที่ 7 พฤศจิกายนนี้ พิจารณาพักหนี้สหกรณ์ คือโครงการพักชำระหนี้ให้ครอบคลุมเกษตรกรที่เป็นสมาชิกสหกรณ์การเกษตร และกลุ่มเกษตรกรทั่วประเทศ เช่นเดียวกับลูกหนี้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร พร้อมกันนี้นะคะ ยังเตรียมจะเสนอขอชดเชยดอกเบี้ยเงินกู้ให้สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรร้อยละ 4.5 เป็นระยะเวลา 3 ปี รัฐบาลเข้าใจถึงความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรทุกคน จึงเห็นว่านโยบายแก้ปัญหาหนี้สินภาคเกษตรกร ควรดูแลครอบคลุมถึงเกษตรกรที่เป็นสมาชิกของสหกรณ์และภาคการเกษตร และกลุ่มเกษตรกรภายใต้หลักเกณฑ์เดียวกับเกษตรกรรายย่อย ที่เป็นลูกหนี้ของ ธ.ก.ส. ที่มีหนี้ไม่เกิน 300,000 บาท สำหรับแนวทางการพักหนี้ของสหกรณ์นะคะ มีเงื่อนไขเบื้องต้นดังนี้ เป็นสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร มีจำนวนหนี้ไม่เกิน 300,000 บาท เป็นการพักทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย ทั้งนี้คาดว่ามีสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่มีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขจำนวน 707,213 ราย โดยกระทรวงเกษตรจะเสนอขอความเห็นชอบจากทางรัฐบาล จะจ่ายเงินชดเชยดอกเบี้ยเงินกู้ให้แก่สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรแทนสมาชิก ในอัตราร้อยละ 4.5 ต่อปี เป็นระยะเวลา 3 ปี เริ่มตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2566 ถึง 30 กันยายน 2569 และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ